ในไฟล์แบบแปลนนี้เราจะสังเกตเห็นว่า แบบแปลนนี้อยู่ในโหมด Color Dependent Plot Style เนื่องจากแถบรายการควบคุม Plot Style นั้นปรากฏเป็นสีเทา หากเราต้องการแปลงแบบแปลนในโหมด Color Dependent Plot Style ให้เป็นโหมด Name Plot Style เราสามารถทำได้โดยพิมพ์ convert C T B และกดปุ่ม Enter เลือกไฟล์ควบคุมการพิมพ์ A C A D C T B แล้วคลิกบนปุ่ม Open เมื่อปรากฏ Dialog Create File นามสกุลจุด S T B ให้ตั้งชื่อไฟล์ my acad S T B แล้วคลิกบนปุ่ม Save โปรแกรมรายงานว่าไฟล์ my acad S T B ถูกสร้างขึ้นเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะแปลงแบบแปลนให้เป็นโหมด Name Plot Style ได้ทันที โดยพิมพ์ convert p style แล้วกดปุ่ม Enter โปรแกรมเตือนแล้วว่าคำสั่งนี้จะทำการแปลงแบบแปลนในโหมด Color Dependent Plot Style ให้เป็นโหมด Name Plot Style ให้คลิกบนปุ่มโอเค คลิกบนชื่อไฟล์ my acad จุด S T B ที่เราได้แปลงมาจาก A C A D C T B แล้วคลิกบนปุ่ม Open แบบแปลนจะถูกแปลงให้เป็นโหมด Name Plot Style โดยเราสามารถสังเกตได้จากแถบรายการ Plot Style เราสามารถที่จะกำหนด Plot Style ในแถบรายการ Name Plot Style ได้เรียบร้อยแล้ว นั่นก็เป็นวิธีการแปลงแบบแปลนในโหมด Color Dependent Plot Style ให้กลายเป็นโหมด Name Plot Style.